วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก น็อตพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ ซี อี โอ กองสลากพลัส ได้โพสต์เฟซบุ๊กกรณีรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคก้าวไกล ให้เปลี่ยนโลโก้พรรคเปลี่ยน ให้ต่างจากพรรคก้าวไกล ซึ่งระบุข้อความว่าหลังจากโดน เฟซบุ๊ก ปิดไป สาม วันเต็ม ไม่คิดเลยว่าโพสต์แรกจะเป็นการโพสต์ถึงคุณรังสิมันต์โรม ผมรู้จักพรรคก้าวไกลพอสมควร และมีคนในสังคมบอกว่าพรรคก้าวไกลคือฝั่งประชาธิปไตย ผมเองก็คิดเช่นนั้น ผมรู้จักคุณรังสิมันต์โรมมาตั้งแต่ที่คุณรังสิมันต์ร่วมเคลื่อนไหวทางด้านการเมือง และฟังคุณรังสิมันต์อภิปรายที่ชัดๆ และติดตามอยู่พักหนึ่ง ในกรณีของโรฮิงญา ซึ่งผมชื่นชมคุณรังสิมันต์โรม ในบทบาทของนักเคลื่อนไหวทางการเมือง และในฐานะนักการเมืองฝ่ายค้าน ก่อนอื่นผมขอขอบคุณคุณรังสิมันต์โรมมากที่สนใจและกล่าวถึงตัวผม และพรรคที่ผมกำลังจะจัดตั้ง แต่วันนี้ผมขออนุญาตเข้าใจผิดคุณรังสิมันต์โรมนิดนึง เพราะผมคิดว่าคุณรังสิมันต์โรมนั้นตั้งใจดูถูกความคิดของผมและทีมงาน ประโยคที่ว่ามองในเชิงการเมืองเรื่องบังเอิญเป็นเรื่องหายาก ผมขออนุญาตตีความประโยคด้านบนว่าคุณรังสิมันต์โรมมองว่าโลโก้พรรคที่ผมและทีมงานช่วยกันพัฒนา ตั้งใจลอกโลโก้ของพรรคก้าวไกลผมขออธิบายความจริงทางด้านผมดังนี้ พรรคเปลี่ยนถูกตั้งขึ้นจากความคิดที่ว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในสังคมให้ดีขึ้น สโลแกนพรรคเปลี่ยนคือเปลี่ยนเพื่ออนาคต เกิดจากทีมงานในบริษัทของเราช่วยกันคิดร่วมกัน ส่วนเปลี่ยนได้ถ้ากล้าพอ ผมคิดเอง เมื่อนำมารวมกันเลยกลายเป็นพรรคเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่ออนาคต เปลี่ยนได้ถ้ากล้าพอ ทั้งผมและทีมงานไม่มีใครคิดถึงพรรคก้าวไกลหรืออนาคตใหม่